คือว่าถูกว่า แค่ที่ทุกข์มันหน่อยๆครับ
เอามามา
ยังเอา
ถอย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 โอ้ถอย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 มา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 
หัวเลย เอา
สวัสดีครับ ต้นข้าวเตรียมตัวสิออกไปเรียนแล้วครับ มาแล้ว รอก่อนลูกรอรอนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงถอยครับถอย ถอยอีกแล้วถอยอีกแล้ว นี่จักรยานนั่นครับ ว้า
เอา
ยจักรยานหน่อย
มา
ฮะ แต่ต้นข้าวเดินเหมือนเดิมนะลูก
ไปเร็ว
ไป let's go ไป
วิ่งตามจักรยาน อันนี้เอาจักรยานมาเป็นภาระแล้วมั้งเนี่ย กูทุกกูยัง โอ้เดิน
ให้พ่อนำหน้าไหม
เดี๋ยว
เรามาทำอะไรเนี่ย
สงสัยต้องหาที่จอดจักรยานละ
เอามาเฮ็ดหยังเนาะจักรยานนี่มานะ
ให้หมานะ
ปั่นดิเดี๋ยว
นี่
ปั่นในสวนก็ไม่ได้ อ้าวนั่งลงนั่งลงต้นข้าวนั่งลงข้าวนั่งลง ข้าวนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นี่ นั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อน
เก่งมากอ่ะ
ต้นข้าวมาเดินสวนครับ
จอดตรงนี้ใช่ไหม
จอดไว้ตรงนี้แหละไป
เดินทางนู้นไปเลย
เดินน้ำเลย
ไปแล้ว
ไปเร็วออกกำลังกาย
นี่พามาปล่อยพลังงานนะคะ
ไปไปไปโอ้ยผมเพิ่งตื่นนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้กับสายจูงนี่ ไม่มีปัญหานะครับเป็นพันธมิตรกันละกับสายจูง แต่ความเร็วนี่น่าจะเร็วขึ้นนะครับเพราะพ่อแม่แม่นี่น่าจะ ตาลายอยู่
เอาไปวิ่ง
รถมารถมา
มา ไม่ดมหรอกไม่ดมไม่ดม
ไปแล้วลูกไป เขาอยากเดินข้างบนเดินข้างบน ชิบ เริ่มชินกับสายแล้วใช่ครับ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีแดดด้วยครับ ก็ น้องไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว
ไม่ดมไม่ดมอะ
อันนี้ก็
ไม่ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างบนอ่ะน้องไม่เดินไง
อ๋อไปลูก หนักยกไม่ไหวแล้วไอ้แม่หนักหลาย ปึ๊บไป
มาทางนี้
โอ้วิ่งเร็วมากเลย ไม่ต้องพาวิ่งนะพาเดิน
มาทางนี้
รอบเดียวก็หอบแล้วไอ้อ้วนเนี่ย
ครึ่งรอบก็เริ่มแล้ว
ฟืบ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 สวัสดีแม่แม่นะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ โอ้น่ะต้นข้าววิ่งไปแล้ว พี่พ่อวิ่งไม่ทันแล้วฮะนู่นน่ะ โอ้วิ่งไปไหน วะ ไปไกลครับ อ้วนกว่าทุกตัวพี่น้อง <laughs> อ้วนครับผมกินเก่งครับผม ต้นข้าวกินเก่งขนาดนี้ครับ กินเก่งขนาด ต้องสู้เชือกแล้วเริ่มสู้กับเชือกแล้ว
หยุด นั่งลง ลงถอยครับ
มามามา มาเร็ว พ่อพ่อแม่แม่มาดูหน้าหนูแล้วเนี่ยมา
เดิน
นี่พ่อส่งไก่โอกมาให้ด้วย
เห็นไหมพี่
กรุงเทพฝนตกอยู่แถวรามอินทราไม่ตกครับ
เบาเบาอย่างนี้ครับ
อยู่แถวไหนครับแม่แม่ครับ
ครับทางนี้
พาลูกชายสุดหล่อออกเดินเที่ยวใช่ครับ เมื่อวานไม่ได้ออกเที่ยวนะเมื่อวานเนี่ย ขึ้นห้องนอนเนี่ยโอ้โหพลังเยอะมากครับ เขาต้องปลดปล่อยพลัง อีหยังวะ <laughs> ภาคพร้อมกันเลยนะ อีหยังวะ
เดินครับ
เสียงอีหยังวะ
เดิน
เฮ้ย ต้นเจ้าน้อยวิ่งเล่นเหรอครับวิ่งเล่นครับ นี่วันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก ไม่แดด มาเร็ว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 ไหน
เสียงใครน่ะ
เดินให้แม่แม่ดูหน่อยสิเดินแม่แม่ดูหน่อยสิว่าหนูเดินกับเชือกเป็นละ นี่สบายเลยครับ
เดิน
เดี๋ยวขอดมเนี่ย
เดิน
ว่ากินนี่ยังวะเนี่ย ผู้ใดไม่เหี่ยวไว้เท่านี้วะ สวนสาธารณะเนี่ยเขาไม่เงี้ยวนะครับ แค่แดดออก 2 วันครับสุดยอด
หยุด นั่งลง นั่งลง
นั่งลงครับรถมา
อ้าวรถจอด
ถ้าอีพ่อไปเดินข้างหน้าอีพ่อต้องเดินถอยหลังครับก็จะแบบ เวียนหัวหน่อย อีพ่อนะเวียนหัว
ไปเดิน
ก้นหน้าตีจังแต่ถ้าอยู่แต่ข้างหลังอีแม่ก็จะได้ดูแต่ก้นน้องเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะถอยหลังไม่ทันครับด้วยความเร็วของเขา หล่อจังเลยทักทายมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
นู่นสวัสดีครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่
นั่งลงสวัสดีครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไปไป ไป 2 เดือนกว่าค่ะ
สอง เฮ้ย มาลูกมา มาเร็ว
เดิน ทางนี้
มามามาเริ่มสนใจแล้วเริ่มสนใจแล้วเอ๊ะอะไรวะ ยังวะเสียงผู้ใดวะเสียงผู้ใดวะ
เสียง นั่งลง
เสียงผู้ใดวะ <laughs> มีเพื่อนด้วยนะเพื่อน เพื่อน ตูดด็อกแดกจริงๆนะครับตูดด็อกแดกมากครับ
ไปไปไปไม่ไม่
มาเร็วลูกมาเร็ว มามา
ไม่ ไม่
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ข้าวไม่
พามาพามา
ไม่
<laughs>
ไม่ ไม่ ไป
สอนลูกดีมากครับน่ารักครับขอบคุณนะครับ สวัสดีสปป.ลาวนะครับสวัสดีครับ
จะนั่งลง
ข้ามาเดินเร็วลูก
ต้นข้าวสนใจสิ่งนี้ไปไปเดิน
ต้นข้าวชอบพี่เหรอ ต้นข้าวชอบพี่เหรอ ฮะ ไปเดินลูกไปเดินเดินเดินบ๊ายบายครับ เดินครับเดินครับ ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
ไปเดิน
ไป
ไปเดิน เดิน
สนใจสนใจมีเสียงเพื่อน ชีบ ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางโน้นทางโน้น
เดิน
ทางโน้น
ตามแม่
อุ้ยตูดต๊อกแต๊ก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 
เดินตามแม่ ตามแม่
โอ้ยก็อยากสิหันหน้าให้อีแม่แม่ทั้ง เฟซเบิ่งเนาะอีแม่ก็ให้หันแต่ตูดให้ พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งไว้ โอ้ยสะโพก แม่จะจับ จับสะโพกลูกพอๆกันเลย <laughs> สะโพกแม่กับสะโพกลูกพอๆกันเลย
ไปเดิน เดินครับ
ต้นข้าวน่ารัก ชับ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  มาดูดิวันนี้หนูมีอะไรมาโชว์ มีอะไรมาโชว์เปล่านอกจากเดินโชว์เนี่ย
เดิน มีอะไรโชว์
ของโชว์ไม่มีครับ ที่พ่อเอาจักรยานมาโอ้ผู้สาวผู้สาว
ไม่ ไม่ลูกไม่ไม่ไม่
แน
ไม่ไม่
่
ไม่นั่งลง
จะไปหาผู้สาวนี่
ไม่คอย
ที่แม่ให้เต้นนั่งเว้ยผู้สาวแลนไกลไปเมื่อกี้เนี่ย
เวลาตื่นเต้นต้องให้ตั้งสติก่อนนะคะ
FC ระยองสวัสดีนะครับ FC ระยอง
คอยหยุด นั่งลง
นะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับทั้ง
นั่งลง นั่งลง
238 คนนะครับ
ลง นั่ง
นั่งลงครับโอ้
อ่ะขอมือขอมือได้ไหม
ยนั่งอีกแล้ว
ขอมือ อ่ะ
บักลาคือสิยกขาบ่ไหวแล้วยกมือบ่ไหวแล้วบักลาเมื่อยแล้ว
หยุด หยุด
<laughs>
หยุดนั่งลง นั่ง
นั่งอีกแล้ว
นั่งลง เก่งครับ คอยนะ
แม่นี่
ไปทางไหนดีวะ
บักลาสิย่างก็ให้แต่นั่ง
ไป
มาไปเร็วไปเร็ว
เดิน หยุด หยุด
<laughs> อยากวิ่งอยากวิ่ง
เดี๋ยวถ้าจะให้วิ่งแม่จะบอกวิ่ง เบาเบาหยุด นั่งลง นั่ง
ไปเที่ยวไหนคะต้นข้าวมาเที่ยวสวนครับสวนแถวบ้านแต่สวนก็ปิดก็เลยต้องเดินรอบสวนนะครับ
นั่ง ลืมเอา
อีแม่พาวิ่งค่ะ
เดิน
<laughs> นักกระจ้างมาเลยครับมาเลยครับ
อ่ะเดิน หยุด
เอ้ย
หยุด
โอ้ย
หยุด
มาไป
นั่งลงนั่ง นั่งลงเก่ง
นั่งอีกแล้ว
ก็หนูไม่มีสติอะลูก
ก็หนูอยากวิ่งไงหนูอยากวิ่ง
ไปเดิน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดิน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 
ไป
เบาเบา
ไปลูกไปตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
นี้ นี่ครับ นี่
โอ้ยพ่อพ่อแม่แม่เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ไปจะพาวิ่งแล้วนะพร้อมยัง
ไป go โอ้ย วิ่งตามหมดท่านแล้วครับ เบิ่งมุมไก่เอาด้วยครับ พูดไปแล้วครับไปแล้วครับพูด แฮ่ นี่หยุดเบิ่งผู้สาวพร้อม เด้อ อุ้ย พ่อวิ่งตามนี่ พอดีละอีแม่ที่ตาลายเลยครับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย กล้องมันก็สีสั้นเนาะถ้าแลนตามเนี่ย โอ้รอก่อนรอก่อน วิ่งไม่รอเลยอะ โอ้ สวนนี่รอบสวนนี่น่าจะประมาณสัก กะไม่ถูกเลยน่าจะประมาณสัก2สนามฟุตบอล800 เมตรนะครับ รอบสวนเนี่ยเกือบกิโลนะฮะ นั่งก่อนนั่งก่อน
เอานั่งลงคอยหิวน้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ ย จักรยานเอามาทำไมวะเนี่ย
นั่งลง
นะ
นั่งลง นั่ง
นั่งลงครับ
นั่ง เหนื่อยแล้ว นั่งลงนั่งลงคอยลูกคอยพักเหนื่อยพักเหนื่อย
ว้า ว พอตามมาทันแล้วครับ ดากหน้าตีแท้ต้นข้าว
ฮะอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ไง ลากไปแล้ว
สวัสดีค่ะนิชารักษาค่ะ
สวัสดีครับพาน้องมาเดินเล่นครับ FC นครสวรรค์สวัสดีนะครับ เมื่อวานไม่ได้พาน้องออกมาเดินเล่นครับ
จ้าตัวดีบูนแบบผงนะคะ
วันนี้ก็เลย
ก็ถ้าเกิดว่าปวดเข่าเนี่ยค่ะกินวันละ 1 ซองหลังอาหาร
พาน้องมาเดินเล่น อ๋อ นี่สวนเขาปิดนะครับเนี่ยเขาปิด
ไม่เกิน2 กล่องเนี่ยค่ะอาการก็เบาลง
พอดีโควิดก็เลย งดการใช้สวนนะครับ
อ๋อจ้ะน้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้านนะครับ คนที่มาก็ต้องใส่แมสนะครับใส่แมส ใครที่มาเดินแถวสวนเนาะ เสียงเบาจังที่แม่บอก
อ๋อ ค่ะคือถ้าการเนี้ยค่ะทานต่อเนื่องเนี่ย2
โอ้
กล่องเหมือนที่นิชารัตน์แนะนำอะค่ะ2-3 กล่องเนี่ยก็จะดีขึ้นเยอะละแล้วหลังจากค่ะ
คุยกับแม่ๆหน่อยครับ สวัสดีครับ
ก็ 1กล่องเนี่ยราคา 1,085บาทค่ะ
สวัสดีครับ ต้นเขาออกมาเรียนนะครับเมื่อนี้
จ้ะถ้า2กล่องเนี่ย 2,170 ตอนนี้มีโปรอยู่เลย
อ๋อ อากาศก็ดีดีครับ
ลดคุ้ม3กล่องค่ะ
บ่มีแดดครับเมื่อนี้
ทานของ
บ่มีแดด ต้นข้าว2 เดือนแล้วครับผม เดี๋ยวเดินอีกสักรอบก่อนนะ แม่ๆครับต้นเขาย่างก่อนนะครับ เมื่อยอุ้ย
อ๋อ ได้
2 เดือนแล้วครับต้นข้าว2 เดือน กับอีก10 กว่าวันครับผม
รอบนี้
ชื่อ มา อัปเดต
อย่างถ้าเราทานเนี้ย2-3กล่องเนี่ยใช้เวลาแค่ 10-15 วันค่ะก็ดีขึ้นละ
น้องพร้อมๆกันครับนี่ นะแม่ๆก็จะเห็นน้อง
จ้า ก็เดี๋ยวนิชารัตน์จะประเมินอาการว่าดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนค่ะ
โตไปพร้อมๆกับ พ่อแม่น้องนี่แหละเนาะ
ซูมบำรุงเลยได้ไหม
FC อุดรนะครับสวัสดีนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะ
ค่ะ
ได้ไปเยี่ยมอุดรอีกเนาะ ว่าจะเลย
หนูจะเดินอีกรอบเหรอหนูไหวจริงเปล่า
ไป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  ไหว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 
ไหวจริงใช่ไหม
เมื่อนี้เอา 2 รอบเลยโชว์แม่ๆด้วย
แน่ใจนะ <laughs> ปกติรอบเดียวก็แบบกระวนกระวายแทบแทกละ
ฮะ ต้นเขาสีโชว์เนี่ยต้นเขาสีโชว์
แสดงว่าหนูโตขึ้นนะเนี่ย
ต้นข้าว14 สิงหาก็3 เดือนใช่ไหม
14 สิงหา ใช่เขาเกิด12
ใช่ครับ
พฤษภา
12 พฤษภา 14 สิงหาก็3
12 พฤษภา
เดือนนั่นแหละ ตัวโตไวมากครับโตทุกวันเลยครับเนี่ย
อ่ะเดินลงทางนี้
ไงขึ้นสู้มือ
ไป
กินเก่งสู้มือ
อีกรอบหนึ่ง เดินก่อนเหนื่อยไหมน่ะ
มาถือบ้างนะ
นั่นแหละ
แม่ภาคบ้าง
พ่ออยากถือเวียนหัวละสิ
วิ่งตามไม่ทัน ให้อีแม่นี่ต้นข้าวแรงเยอะกว่าอีแม่
จูงไว้ฝั่งซ้ายครับ
อ้าวต้องไปอยู่ตรงนั้นเลยนี่ เดินแบบที่พ่อสบาย ไปตรงนะ
บ้าอ้วนฮ่าฮ่าทักทายพ่อพ่อแม่แม่สู้ผู้สู้คนค่ะ แม่มื้อนี้ต้นข้าวเล่นหลายหลายครับ รอบสองแล้วครับปกติรอบแรกนี่ก็สีลินห้อยเมื่อบ้านแล้วครับ
โอ้สู้แรงที่พ่อไม่ไหวแล้วครับผมที่พ่อนี่ดึงเลย
ต้นข้าวเดินอยู่แถวในหมู่บ้านนี่แหละนะคะ
ครับครับ
พอดีสวนเขากั้นนะคะสวนเขาปิดไม่ให้เข้านะคะ เราก็เดินถนนรอบหมู่บ้านค่ะ
เป็นยังไง เดินไปด้วยเลย ไหน มาทางนี้ทางนี้
ดัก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  ดัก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  รอจังเลยสวัสดีครับฝรั่งน้อยสวัสดีครับ กะสิเมาหัวจักหน่อยเด้อครับคลิปนี้ครับ กะสิเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่ครับสี่ขาสับไปสับมาอย่างนี้ครับ
โอ
ก็ว่าสิก้ดสะกดจิตน้ำโดยการก้าวขานี่แหละครับ เต็กตอกเต็กตอก เต็กตอกเต็กตอก
ดูกล้องดูกล้อง
เต็กตอกเต็กตอก
พักก่อนพักก่อน
พี่เควินตอนนี้
นั่งลงนั่งลง
เกิด16พฤษภาตอนนี้6ขวบ
นั่งลงก่อนครับ
ย้ายบ้านไปคิดถึงเอาความแข็งแรงแบ่งน้องเต้าวัวหน่อยต้นข้าว นี่แหละครับ มาแลนเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นข้าวแล้วก็สี โอนนะครับโอนความแข็งแรงไปให้เต่าวัวน้ำครับ
ไป
อย่าให้เต่าวัวฝืด 100%เด้อครับ <laughs> เดี๋ยวลุงเก่งกับย่าย่องเพิ่นสิเอาบ่อยๆเด้ครับ <laughs> ตอนนี้เต่าวัวก็เริ่มสิแข็งแรงแล้วครับแม่ต้นข้าวก็เลยมีแห้งออกมาเล่นนี่แหละครับ
ทางนี้ทางนี้ต้นไม้หัก นะครับ เอ๊ะแวะบ่อยจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับป้าป้าและมามีแล้วก็ต้นข้าวรูปหล่อ อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้ย <laughs> ขาตั้งกล้องมันทับตรงสือพอดีเลยนะคะ
อันนี้รอบที่สองนะครับ
เดินเล่นมีความสุขกันจัง ความสุขหาได้ง่ายๆครับแล่นอยู่หน้าบ้านนี่ครับ <laughs> แล่นรอบบ้านกับม่วนได้ครับ
นี่ทางโน้นเดี๋ยวซ้าย
ไม่มีแรงวิ่งละ
ทุกคนนี่สะกดจิตต้นข้าวได้หมดนะขอให้มีคนเดินผ่านครับ
<laughs>
สะกดได้หมดเลย
หอบแล้วลิ้นห้อยละ
เอ้ยมือไหลพ่อ ต้นข้าวก็ดีหิวน้ำนะนี่ไร
<laughs>
ไป แต่ว่าจีรอบสอง
คิดถึงต้นข้าวค่ะต้นข้าวรอจังเลยลูกหายเราปะครับแหม
รอบสามที่ถือว่ามีแล้ว
เดี๋ยวสีบวกกับบ้านนี่แหละครับแหม
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามองหน้าเด้อ
เดี๋ยวสีบวกกับลุงเพิ่นเลยครับเนี่ย
อย่ามองหน้าเด้อ
<laughs>
ไปลูกไป
มาแม่ลุง ข่อยมีพอคุ้มซื่อๆดอก
ปล่อยเด้อปล่อยเด้อ
<laughs> เหมือนข้าวเจ้ามากเลยอะตอนเนี้ย
เซ่เด้อ
เหมือนพ่อข้าวเจ้าหนูตอนเป็นหนุ่มน้อยมากเลยลูก
เย็นเดียวลูกนะครับ เดี๋ยวพาไปกินน้ำนะเดี๋ยวไปเอาจักรยานเรา
<laughs>
กะว่าเอาจักรยานมาให้หนู
อ้าววิ่งแล้วครับแล่นแล้วครับตอนนี้ด็อกเด็ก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  ว้ายวิ่งได้ไม่ถึง20 เมตรนะคะ
รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน
ไปเลย
ไป
ใช่กระลิ่นห้อยแล้วครับ เบิ้งดากเนี่ยครับด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกดุยด็อกดุยด็อกดุยด็อกเด็ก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 
ไปนะครับนะครับ
โอ้สคริปต์มือนี้มันยังสิขาดอีหยังไปล่ะ ยังบ่ได้รอเยี่ยวลาดเลยเด้
เดี๋ยวไปเยี่ยวลาดที่บ้านแล้วครับผม อะไรกินเข้ามาเนี่ยโอ้ย
ใบไม้
มาหนูเป็นหมาไม่ใช่วัวจะกินใบไม้ได้ไงลูก
<laughs>
ไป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 
ไปแล้วครับมา ตุกดุย
เดินเดินเดิน
ตุ๊กติ๊กตุ๊ก เวลาน้องเดินนี่ตูดเหมือนหมูจริง
ไปไหน
ฮายสวัสดีครับ สีเนียมกองนี่แหละครับ
ไป
สนใจทุกคนเลยจริงๆ
แอบไปอยู่ในสวนกัน ไปเที่ยวในสวนกัน เมฆมาแล้ว เมฆมาแล้ว
เมฆเริ่มมาแล้วนะคะครึ้มเริ่มครึ้มแล้วนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
นั่งลงก่อนลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
นั่งลง
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลง
โน่นแม่ให้กิน
เก่งจังเลยขอมือหน่อยสิ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยได้ไหมเวลาเหนื่อยนี่ไม่ให้อะแม่ให้กินเลย
ไม่ มีสิ่งเล้าอยู่ มีสิ่งเล้าอยู่
ไป
เติมพลังก่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
อาการนี้หิวน้ำแล้วไปลูก ว้าวยังมุนมุนว้ายังเว็บเว็บว้ายังเว็บเว็บว้า
ใจเย็นใจเย็น
ว้าเป็นตะเลนน้ำแถวว่า เป็นตะเลนตามแถวว่า
เดี๋ยวต้องตามไม่ทันเดี๋ยวแม่เวียนหัวนะแม่เดี๋ยวเวียนหัว
<laughs> อ้ายกับต้นข้าวเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเนาะ ฮอร์โมนก็เริ่มสิพุ่งพล่านแล้วอ่ะ ต้องเอาสายจูงอีกอันมาสายจูงอเนกประสงค์อะ ต้องเอาสายจูงของครูฝึกมา
เฮ้ยไม่ใช่รถเราเนี่ยรถเราคันนี้
<laughs> พายลินห้อยแล้วนี่นะ พายสิไปไหนแล้วพาย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
จูงทั้งรถทั้งหมาเนาะพอนี่
โอ้ย
<laughs> อะตุกติ๊กดุกติ๊กอะดัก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 ว้าว
มีหมาจูงรถดีจังเลยอ่ะ ไปเป็นหมาลากเลื่อนไม่ใช่เหรอลูก
ไปลากมาลูก
ไปเร็ว
ลากรถมา
เดี๋ยวดู
ว้าวว้าวว้าว หน้าทิ่มฟุตบาทแล้วครับนี่
ฝึกต้นข้าวเป็นหมาลากเลื่อนนะครับ
ลากอีหยังล่ะนี่
โอ้จะลากรถเข้าป่าเดียวเลย
ลากรถทีบแล้วบัดนี้
โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห
ว้าย
อะไร
เอาไปลูกลากรถเข้าบ้านเลย
เร็วโน่นโน่นโน่นบ้านอยู่โน่น อย่างเนี้ยขี่ต้นเขา
ว้าย บ่ค่อยอยากสิเข้าบ้านปานใดเด้
นำหน้ารถเนี่ยหมาลากรถอ่ะ
<laughs>
เมื่อเช้าหนูอยากเล่นรถไม่ใช่เหรอ ไม่เอารถมาเล่นนะ โอ้สุดยอดเลย นั่งกันให้เรา ไล่ไล่ไล่
เหนื่อยแล้วไม่มีแรงแล้วนะ <laughs>
ลากรถก่อน หมาลากเลื่อน
ดูหน้าคือแบบ
ไปเร็ว ไปดิไปดิ โอ้แรงไปไหนหมด
ว้ายยังวะให้ลากอียังวะเนี่ย
ทางรถนั่นเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านมาแล้ว
ทางนี้ลูกมากินน้ำ
ไปมาเชือกแม่มา
ไปกินน้ำกินน้ำ มาเข้าบ้านครับ
อ๋ออยากลากเหรอยังอยากลากรถเหรอ ทางนี้แล้ว
ไปทางโน้นทางโน้นโน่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 น